นี่พี่น้องครับป้าโถจมมาสามมือสามคืนแล้ว
โจมแค่พูดว่าข่อยอยากกินหนึ่งไก่
ตื่นนอนขึ้นมากะจม ก่อนสินอนกะจม
เจ้าอย่าเว้าว่าข่อยจมเพราะว่าข่อยบ่ได้จมข่อยสิจมอีหลี
จ้าจ้าจ้า
ถ้าข่อยจมนี่เจ้าหูดับตับแลบเด้
จ้า
อย่าให้ได้เว้าขึ้นเด้อีหยัง
จ้าจ้าครับขอบคุณนะครับพี่น้อง
ยายแดงตำตะไคร้กับพริกใส่กันพี่น้อง
จ้าปนาว่าจะฮักกันฮักกัน
ฮักอยู่ ฮักฮักฮักมันเว้าได้เด้
เป็นทั้งสี่ที่
แมน
แล้วอยู่ด้วยกันมา นี่เป็นคู่รักอมตะครับยายแดงท่านประธาน
ไป
จ้าจ้าจ้า
ไปนึ่งค่ะ
จ้า นี่พี่น้องครับ
อืม แซ่บ
เอากินหลายๆยายแดง เห็นมีแหงมีแห้งเจ้าคนเฮ็ดเวียก ท่านประธานเป็นคนนอนเว้น
ถูกต้อง
จ้า
อืมยายแดงอยาก นึ่งไก่นึ่งไก่อยู่กำลังมันห่อนพี่น้อง ไหวเอา
เออนี่ล่ะ <laughs> เปื่อยดีตัวนี้
ไม่สิได้กินบ้าง มันห่อน
กินแน่สมพักนั่น
ไปให้เจ้า
จ้าจ้า ส้มผักกาดเขียวปลีครับพี่น้องครับ
อ๋อพอดี
อืม อันนี้ละมองข่อยมาก สมผักกาดนี่ละ
บ่
ไก่เจ้ากินเบิดโลด
บ่ลาให้กินน้ำอยู่
จ้าจ้า
บ่ฮ้อน ถ้าใจอยากกินได้ดอกเลยพี่น้อง
จ้าจ้า
แซ่บแห้ง คันได้กินแนวมากแล้วมันคักเลยตัว
จ้า บรรยากาศอันแสนจะร่มรื่นครับพี่น้องครับเสียงนกฮ้องจิบจับจิบจับอยู่ครับ บ้านท่านประธาน นี่ครับพี่น้องบรรยากาศวันนี้พี่น้องครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อหนึ่งไก่ ส่งท้ายปีเก่า
<laughs> ส่งท้ายปีเก่า
ส่งซุมื้อ
ต้อนรับปีใหม่
จนกว่าสิฮอดปีใหม่พุ่นละจังสิเจ้าส่งท้าย
จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดแจ่วเด้
จ้า บุ้ย กินคำใหญ่ๆเด้อเฒ่าเด้อ
หืมคำไงมันหยำยาก
จ้าจ้า
เอานี่ออกมาจับกันนะ ว่าจะให้ท่านประธานกินนะคะ ขายให้ไว้ครับ
<laughs> นี่เจียวบองไร่จิตภักดีครับพี่น้องครับ
อืม เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะ
จะขายดีจริงๆ
กินกับสมผัก
ครับ
แซ่บนัว
จ้าพี่น้องติดใจครับฝีมือยายแดงครับพี่น้องครับ
สมผัก
ครับวันละเจ็ดแปดร้อยกระปุกครับพี่น้องยายแดงเฮ็ดขายครับ
อืม เข้ากันปานสมผักกับแจ่วพี่น้อง
จ้าจ้า
<laughs> มันหักเป็นตัว พี่น้องเป็นคือกันบ่ หันได้มาหันมากินจังสิกับเขาวล่ะคือจังว่าแซ่บแซ่บ
จ้าจ้า
อันนี้ก็บ่แม่นบ่แซ่บเด้
จ้า
อืมกินได้ดอก
จ้า
แล้วกินกับข้าวต้องกินนั่นนี่
นั่นเขาได้จ้ำแจ่วกับสมผักแล้วคักปะหยัง
อืม
จ้า มาครับพี่น้องครับรออีกแล้วท่านประธานของพี่น้อง
อืม
<laughs> รออยู่ไปเป๊กมาแล้ว ยี่สิบบาทแล้วครับพี่น้องครับ นี่
เจ้าเฮ็ดเจ้าก็น้ำปลาใส่ได้เท่า
พอดีอยู่
ก็ดีว่ะ
จ้ะ
สมผัก
อืม
มักคักมักแน่
อืม
แซ่บบ่บัด น่ะ
อืม จักรีวิวหยังมือนี่ เป็นซับสนอยู่พี่น้องกัน
บ่รีวิวหยัง รีวิวการกินอย่างเดียว
ที่
แม่น บ่ได้โฟกัสอันใดอันหนึ่งเพราะว่านี่คืออาหารเฮาอะนะ
จ้าบ่จักหนึ่งไก่บ่จักสมผักบ่จักเจียวบองครับพี่น้องครับ
แม่น นี่คืออาหารเช้าของเฮามื้อนี้จ้า
จ้าจ้านี่
บางมื้อมันก็สิมีอันหนึงแม่นบ่ล่ะกับข้าวนั่น
จ้า
บางมื้อมันก็สิมีสองอันสินะ
จ้า
มื้อนี้พิเศษแน่ก็มีสมผักกับแจ่วก็มีหนึ่งไก่จ้า
ครับผม เอาพี่น้องครับ อยู่ดีแม่งเด้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนนะครับพี่น้องครับ อ่า happy happy ครับพี่น้องครับ
แมน happy ตลอดปีตลอดไป
happy จ้า
ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้อง
จ้าครับผม
สำหรับคลิปนี้
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดี จ้าสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
จ้า